สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะให้เพื่อนๆช่วยผมนิดนึงนะฮะ โดยที่ผมต้องการหนึ่งรูปในทั้งหมดนี้เพื่อที่จะมาทำเป็นปกหนังสือเล่มนี้ของผมนะฮะ โดยก่อนอื่นนะฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆเลือกตัวเลขจำนวนหนึ่งในกระดาษแผ่นนี้นะฮะ แล้วให้ท่านเอานิ้วไปเริ่มที่จุดสตาร์ทที่จุดนี้นะฮะ เช่น ยกตัวอย่างถ้าท่านเลือกหมายเลขเจ็ด ให้ท่านนับไปที่หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และหยุดไว้ที่รูปนั้นก่อน เริ่มเลยนะครับ นับแล้วใช่ไหมฮะ พอหลังจากนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตตัดรูปที่ผมคิดว่าไม่สวยออกไปก่อนที่ผมไม่ต้องการนะครับ รูปนี้ รูปนี้ แล้วก็รูปนี้ ผมไม่ทราบนะครับว่าเพื่อนๆไปหยุดที่รูปไหนนะฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆทำอีกครั้งโดยนับนับทวนเข็มเลยครับ เริ่มเลยครับ ตอนนี้เมื่อนับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเอานิ้วจิ้มไว้ที่รูปนั้นก่อน และผมจะทายใจเพื่อนๆนะครับ รูปที่เพื่อนๆเลือกคือไม่ใช่รูปนี้ และไม่ใช่รูปนี้ และไม่ใช่สองรูปนี้ และไม่ใช่สามรูปนี้ และไม่ใช่รูปนี้ และไม่ใช่รูปนี้ รูปที่เพื่อนๆเลือกคือ รูปนี้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ผมได้ปกหนังสือของผมแล้ว สวยไหมครับ?